หลังจากที่มีการอัปเดต Season สอง เข้ามาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในเกม ไม่ว่าจะเป็นของแต่งปืน โหมดการเล่น ตัวละคร และอีกอย่างที่ลุงจะมาบอกในวันนี้ก็คือ Event Outbreak เป็นอีเวนท์ที่เข้ามาพร้อมกับ Season สอง และถ้าเราทำ quest ต่าง ๆ ได้สำเร็จ เราก็จะได้ blueprint มาเป็นของตอบแทน วิธีทำและ quest ต่าง ๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกลุงต้องบอกก่อนเลยว่า quest มีทั้งหมด สิบแปด quest ด้วยกัน จะแบ่งออกเป็นโหมด Warzone เก้า quest และโหมด Cold War เก้า quest แต่อีเวนต์นี้มีกำหนดเวลาให้ทำแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะฮะ คลิปนี้ลุงจะมาบอก quest ในส่วนของ Warzone ก่อน ถ้าทำ quest ครบทุก quest เราจะได้ blueprint ปืนพก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Cold War มานะครับ วิธีการทำ quest เราสามารถทำในโหมด บี อาร์ หรือว่า Plunder ก็ได้ จุดที่เราต้องไปทำ quest แต่ละ quest อยู่ตรงจุดเรือล่มแถวแถวไพซันอย่างแรกที่เราต้องทำให้เราไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อกดเรียกซอมบี้ออกมา ซอมบี้จะออกมารอบละ สี่สิบ ตัว พอฆ่าตัวสุดท้ายเสร็จจะมี yellow card drop มาให้หนึ่งใบ เราสามารถเก็บการ์ดแล้ววิ่งไปที่กล่องเพื่อเปิดรับของรางวัล คนที่เก็บการ์ดเท่านั้นจึงจะสามารถเปิดกล่องได้ สำหรับซอมบี้เราสามารถเรียกได้ตลอดรอบละ สี่สิบ ตัวนะครับ พอฆ่าหมดเราสามารถกดเรียกต่อได้เลย ไม่จำเป็นต้องเก็บการ์ดนะครับ ส่วนโหมดที่ทุกคนจะทำก็ให้เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าอยากทำโหมดไหน แต่โหมด Plunder มันจะวุ่นวายหน่อยนะฮะ เพราะว่าคนลงเยอะมาก ส่วนในโหมด บี อาร์ เราสามารถฟาร์ม loadout ก่อนแล้วค่อยมาตีก็ยังได้ ซอมบี้เรียกได้ตลอดเวลาถ้าวงไม่กินเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ quest เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง quest แรกในโหมด Warzone ฆ่าซอมบี้สิบตัวโดยการยิงที่หัวนะครับ ลุงจะบอกว่าซอมบี้เนี่ยถ้าเรายิงที่หัวประมาณสองนัดก็ตายแล้ว แต่ว่าถ้าเรายิงที่ตัวนี่มันจะยิงนานนะครับ กว่ามันจะตาย quest ที่สอง ในโหมด Warzone ให้เราฆ่าซอมบี้ให้ครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ quest ที่สาม ในโหมด Warzone ฆ่าซอมบี้ แปด ตัวโดยใช้อุปกรณ์เสริมของ Red Hall อุปกรณ์เสริม Red Hall Equipment ก็เป็นพวกระเบิดต่างๆ มีด หรือว่าอะไรก็ได้ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ลุงแนะนำเป็น ซี โฟร์ หรือว่า Semtex ก็ได้นะครับ เวลาทำ quest นี้เราก็ลากซัมบี้มาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขว้างระเบิดไปลูกเดียวก็พอครับ แค่ระเบิดลูกเดียวซัมบี้ก็ตายหมดแล้วนะครับ quest ต่อไป quest ที่สี่ ในโหมด Warzone ให้ฆ่าซัมบี้สามตัวโดยการใช้รถนะครับ หรือว่ายานพาหนะ ให้หารถสักคันหนึ่งแล้วก็ขับมาเหยียบมันสามตัวนะครับ quest ต่อไป quest ที่ห้า ในโหมด Warzone ฆ่าซัมบี้ห้าตัวต่อหนึ่งแมตช์จำนวนสามครั้ง quest ต่อไป quest ที่หก ในโหมด Warzone ฆ่าซัมบี้แปดตัวโดยใช้ปืน shotgun นะครับ ก็ loadout อย่าลืมเอาปืน shotgun ไปด้วยแล้วกันนะครับ quest ที่เจ็ด ในโหมด Warzone ฆ่าซอมบี้สองตัวแบบ double kill สองครั้ง อันนี้ถ้าเราทำ quest แรกผ่านก็คงจะผ่านแล้วนะครับ quest ต่อไป quest ที่แปด ฆ่าซอมบี้แปดตัวโดยการใช้ปืนพก ในส่วนของปืนพกเนี่ยเราสามารถหาจากในเรือได้ หรือว่าใครจะพกไปใน loadout ก็ได้นะครับ quest ต่อไป quest ที่เก้า ในโหมด Warzone ฆ่าซอมบี้แปดตัวก่อนที่วงแรกจะปิดนะครับสำหรับ quest นี้เราต้องไปทำในโหมด บี อาร์ นะครับผม Battle Royale เพราะว่ามันจะมีข้อแม้ว่าวงก่อนวงแรกจะปิดนะครับโอเค วิธีทำและ quest Outbreak Event ก็มีเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำกันดู ลุงว่ามันง่ายมากๆเลยถ้าไม่เจอคนนะครับ <laughs> คุณผู้ชมก็ค่อยๆทำไปนะ ไม่ต้องรีบ เวลาทำก็อย่าหัวร้อน เพราะถ้ายิ่งเราหัวร้อน มันก็ยิ่งจะทำยากกว่าเดิม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลุงไปละ
นี่ตู้กดไอติม เราจะมากดพร้อมๆกันทุกคน
ไหน
ว่า
กดเลยกดเลย
มันกดได้ไหมขอดู
ได้ฮะ
เอ้ามาแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วนี่ไงเรียกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมันมันคานออกรูมา
ไหน
เนี่ยมันจะออกมาตามรูช่องแอร์ มันเป็นผีช่องแอร์ไม่ใช่ซอมบี้
นี่ไงข้างล่าง
จูออนปะเนี่ย แล้วมันได้อะไรพี่
ใคร ยิงยิงหัวยิงหัวมันจะมี quest ยิงหัว
เฮ้ยใครโดน โดนตบ
ยิงที่หัวจะตายไวมาก
หัวสองสามนัดเอง โอ้ยซอมบี้ได้ตัวละร้อยเนี่ย สี่สิบตัว
ผีช่องแอร์จูจูออน
อู้
แล้วมันมีเฟซอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ โอ้ย
เหมือนว่าจะมีต้องเอาระเบิดฆ่าด้วยฮะ
ได้ครับ
อย่ายิงมันอย่ายิงมันไม่ขอโอ้ยระเบิดไปแล้ว
เหลืออีกสิบตัวเหลืออีกสิบตัว ใช้ ซี โฟร์ ดีกว่า ปุ้มหนึ่งตัว
ปุ้ม
เอา เก็บก่อน
แบ่งแบ่งกันทำแบ่งกันทำ
เก็บก่อน
แบ่งกันทำแบ่งกันทำหมด
ต้อง
เดี๋ยว
แล้วเว้ย
คุยกันก่อน
เดี๋ยวหลัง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 มันมันตามตูดมันตามตูดจริงไอ้หน่อย
อย่ายิงมันอย่ายิงมันตัวนี้ตัวนี้ขอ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 อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อ่าอ่าอ่าเกือบ
ไม่ยิงไม่ยิง
อย่ายิงอย่ายิง
แล้วเกือบ
ไม่ยิง
อย่ายิงโอ้
เออ
เกือบแล้วเกือบยิงแล้ว
ย
เนี่ยเนี่ยได้ access card เราเราต้องไปหากล่องข้างในเรือแน่เลยครับผมว่านะ
เฮ้ย นี่ไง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 กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่นี่นี่
ไหนไหน
กล่องอยู่ไหนเม
มาตาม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 ตามขอยไหม
อุ้ยทำไมรู้คนเดียว
เนี่ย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 
ไอ้ยะ
ทางไหนวะ
ไหน
เข้า
แสดงว่าดู
ไหน
ทางไหนอ่ะ
ดูคลิปเยอะ
นี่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 มานี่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 
อ๋ออยู่นี่
โอ้นี่ไงกล่องที่ผมบอกนี่ไง
กล่องอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อ่ะแอะมีแค่เนี้ย
เซลรีไหว
เดี๋ยวขอแล้วกันมันมันเรียกได้
กดได้อีก
เฮ้ยมีคนมามีคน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 
อีกมันเรียกได้อีก คนตรงไหน
มีคนมา ตรงตรงที่กดเลยฮะ เฮ้ยข้างบน มันเอาเรือฮอมาจอด
อันหนึ่ง
ก่อแตกก่อแตกข้างบนก่อแตก
เฮ้ยในห้อง
ข้างล่างต้นคอนเทนเนอร์
ผมแอร์ไตไปข้างบน บนข้างบน
ขึ้นไม่ได้อะดิ
เอาเอาเอาตัวแรกก่อนตัวแรกมีตัวใช่ไหม
เอ้ามันตกลงมาตายข้างล่างหายไปไหนวะ
โดนไม้
อ๋อมันมันฆ่าตัวตายว่ะ
งั้นเราก็กดต่อ
อ้าวกดต่อ
ไม่ใช่
มันมาแล้วออกมาแล้วเพื่อน
ไอ้ถ้าจะใช้ระเบิดนะฮะเราเราต้องเลี้ยงซอมบี้ไว้ก่อนให้มันออกมาเยอะๆแล้วเราเดินเดินวนก่อนให้มันมากองกองกันใช่ฮะ
เออใช่ ทีเดียวเลยใช่ไหม
เออดี
แปดตัว เป็นไงผมดูฉลาด
ไม่มีระเบิดใช้อ่ะไม่มีระเบิด
นี่เนี่ยเนี่ยใครมีระเบิดอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
เออ
ผมหมดไปแล้ว
ไม่มีเหมือนกัน
ไปไปซื้อกล่อง
เดี๋ยวเราไปซื้อของไปไปซื้อกล่องไปซื้อกล่อง
ซื้อกล่องกล่องสะพายกล่องสะพาย
อู้กูเจ็บกูเจ็บ
ศพมันอยู่นี่อ่ะผมเจอแล้วผมได้ระเบิด
กูเจ็บ
อ่าเอารถชนมัน
แล้วผมได้ระเบิดแล้ว
เอาเอารถซอมบี้
ชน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 
เอารถชน
โอ้ยรถ
เอา
ชนขอ
ฉัน
รถชน
ขอขอขอ
จะตายแล้วอ้าว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไอ้กูกูจะเหยียบ
อ้าว
เหลือสองตัวเหลือสามสี่ตัวสามสี่ตัว
ขอขอ ขอเหยียบขอเหยียบ
ล่อมาล่อมา เอารถชนกี่ตัว
สามตัวได้แล้ว
สามตัวสามตัว
ได้แล้วเอาเอา
โอ้ชนหน่อยดิ
เนี่ยเหยียบเลยสามตัว
งั้นงั้นผมขอบ้างงั้นผมขอบ้าง
เอาเอาเลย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 เลย
อะไรวะเนี่ย
เหลืออีกสามตัวพอดีเลยเหลือสามตัวพอดี
เออ
สอง
หนึ่งสองอ้าว
เปิดไม้เดี๋ยวเปิดไม้เปิดไม้
access card เปิดต่อเดี๋ยวไปเปิดให้
เปิดต่อ นี่ไงไม่ไม่ไม่ต้องเก็บนี่ก่อนกุญแจเนี่ย
เอ้าเออต้องไปลืม
ใช่ป่ะ
อ๋อคนคนเก็บถึงจะรู้
เออ
เอ้าเปิดได้เลยเหรอ
เฮ้ยเอาพระเอาเปิดเปิดแล้วเหรอ
ได้เลยฮะได้เลย
กดแล้วกดแล้ว
กดเรื่อยๆเลย
สามตัวใช่ไหม
สามตัวสามตัวขับรถเหยียบสามตัว
นะอย่าเพิ่งยิงดิ ล่อล่อแป๊บนึงล่อมาล่อมาล่อมาให้หน่อยสามตัว
หนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สอง
สองตัวละได้สองตัวละ
ข้างหลังอีกตัวหนึ่งข้างหลังอีกตัว
สามมาลงมาขึ้น
สาม
ผมผมเหลืออีกตัวหนึ่ง
มาขึ้นมา
ทำ quest กันแบบโคตรน่ารักเลย อ่าเสร็จแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวผมผมวิ่งไปซื้อกล่องกระสุน
เออเออแค่นั้น
นี่แน่เหยียบหมดเลยห้าตัวทีเดียว
ไปเลี้ยงเลี้ยงซอมบี้ไว้ก่อนเลี้ยงซอมบี้ไว้ทำ quest
มันกดใหม่ได้กดใหม่ได้
เออเออ
อยากได้ระเบิดอยากได้ระเบิดหนูอยากได้ระเบิด
มีลูกนึงแต่โยนให้ไม่ได้ว่ะ
มึงไปซื้อกล่องซื้อกล่อง supply เจมส์ซื้อกล่องเร็วเร็วเร็ว
มี มี
นู่นนู่นอาร์ตอาร์ตกำลังไปซื้ออาร์ตกำลังไปซื้อ
เนี่ยมาแล้วผมกำลังไป
รัดทิ้งทิ้งเลยไหมทิ้งเงินไหมทิ้งเงินไหม
ไม่น่าเชื่อว่าเราเราจะโดดโหมดปกติมาฆ่าซอมบี้เนี่ยนะ
แล้วแล้ว ผมซื้อซื้อกล่องกูรัดกูรัด
ใช่แล้วใช่แล้ว
กูรัดกูรัดเงินเงินเงินเอาอีกกล่องหนึ่งไหม
ผมซื้อมาแล้ว
โอ้ยมา
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเป็นพวงองุ่น
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ วิ่งวิ่งก่อน
เนี่ยซอมบี้มาซอมบี้มาหาผมหน่อย
โอ
เออ้ เท่าไหร่วะน่ะ กี่ตัวไม่รู้แต่ quest ไม่เสร็จ
ไม่มีระเบิดอ่ะ
เวสเสร็จมันจะขึ้นบอก
โอ้ยโอ้ยโดนผีตบ
ต้องเอาเป็นระเบิดอะไร
เลดฮอครับมันน่าจะได้หมดอ่ะมันเขียนแค่เลดฮอได้หมดอ่ะ
ได้ยัง เอาทีนี้ผมขอแล้วผมขอนะผมขอนะเอานะ
แปดตัวมันทั้งหมดแปดตัว
เร็วรีบขว้างรีบขว้างรีบขว้าง
นี่ไงมาครบแล้วครบแล้วนี่ไงมารวมๆตรงนี้นี่ตรงรวมๆตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
บึ้ม
โอ้ยตัดใจว้ยตัดใจว้ย
โอ้ย
ได้แล้ว
เสร็จไหมครับ
ระเบิดเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดาวอีกสอง
โอ้ยเอาว่ะ
หมด
หมดอู้
โอ้ย
เฮ้ยผีอ๋อตกใจนึกว่ามีคนอยู่ผีนี่มามานี่นี่ไงเราไฟเผาไปดิ นี่ไงเราสองสองตัว สามตัว
One shot one kill now
แล้วมันต้องยิงกี่ตัวผมลืมไปแล้วเนี่ย
ไอ้
น่าจะแปด
สามสี่
เฮ้ยปืนพกแปดตัวด้วย
ห้าหกเจ็ด แปด
เออว่าปืนพกผมเอามา
ผมเกิดมาเลย
เก้าสิบ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เนี่ย จะตีเตะไว้วะเนี่ย
อ้อผ่านแล้ว ลูกซองลูกซอง ขอปืนพกหน่อยอ๋อเดี๋ยวรอปืนพกผ่านแล้วบอกผมเฮ้ยผมเจอแล้วว่ะผมเก็บได้แล้ว
อุ้ยผีมันขว้างอะไรได้ได้วะน่ะ
ใช่ใช่มันมันคว้างได้
เอ๊ะทำไมปืนพกผมไม่ขึ้นสักที อ่าเสร็จแล้ว
สอง
เดี๋ยวขอมันมายังมายังขอขอ
สาม เหลือกี่ตัว
อีกไหมมีอีกไหม
ห้า เก็บกัน เข้าไปเก็บ หก โอ้ยเจ็ด
ไอ้เดี๋ยว ปืนพกแต่ปกติมันไม่ได้เหรอวะ
แปด
อ่าได้แล้ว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 ครบเรียบร้อยจบ อ่าใครจะปืนพกไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปดแล้ว เก้า
ปืนพกปืนพกปืนพก
สิบ
อะไรกันเนี่ย
เอ็ดสอง
ยิงผีอยู่
โอ้ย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 
นึกว่าแบบคิว
สาม complete complete อุ้ยขว้างเศษเนื้อมาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำระเบิดต่อ ไม่ได้
นี่แล้ว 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 ระเบิดไหมระเบิดไหม
เสร็จกันยังฮะผมขอตะล่อมหน่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วผมล่อให้ผมล่อให้
ได้แล้วเสร็จแล้ว
อืม
เกาะเยอะมาก เก็บเกาะก่อน ใส่เกาะใส่เกราะ
อ้าวได้แล้ว blueprint unlock